ทางเลือกชาวนาไทยจะไปต่อหรือพอส่ำนี้ เนื่องจากราคาข้าวตกต่ำเหลือตันละ 5,000 บาท สถานการณ์ราคาข้าวในไทยตอนนี้ราคาตกต่ำร่วงต่อเนื่อง สวนทางกับต้นทุนในการผลิตกลับสูงขึ้น ชาวนาไทยจะไปต่อหรือจะพอส่ำนี้ ในอาชีพที่ยึดถือกันมาอย่างยาวนาน ช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำที่สุดในรอบหลายๆ ปี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พ้อกันมื้อนี้วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 จะพาพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์ราคากลางข้าวเปลือกประจำวันศุกร์ว่ามีราคาเป็นจั่งใด ไปรับชมรับฟังกันพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเจ้านาปรัง ข้าวเกี่ยวสด แล้วก็ข้าวเปลือกหอมมะลิ ข้าวแห้งความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ว่าราคาเป็นจั่งใดพี่น้อง ช่วงนี้กรมอุตุประกาศว่าภาคเหนือตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนตกหนักหลายๆ พื้นที่พี่น้อง กะเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันเพิ่นว่า มื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัปเดตราคากลางข้าวเกี่ยวสดพี่น้อง ข้าวเจ้านาปรังมื้อนี้แนวโน้มปรับลดลงทุกจังหวัด ราคาดิ่งฮวบลงเลยทีเดียวพี่น้อง เริ่มต้นจากฉะเชิงเทรามื้อนี้ปรับลดลงเหลือตันละ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน กรุงเทพมหานครมื้อนี้ราคาลดลงเหลือ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน ชัยนาทก็ลดลงเหลือ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน นครนายกมื้อนี้ปรับลดลง 5,500 ถึง 5,900 บาทต่อตัน นนทบุรี 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตัน นครปฐมมื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาทต่อตัน เพชรบุรีมื้อนี้ 5,700 ถึง 6,100 บาทต่อตันพี่น้อง ลพบุรีมื้อนี้ 5,400 ถึง 5,800 บาทต่อตัน สุพรรณบุรีมื้อนี้ปรับลดลง 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ร่วงต่อเนื่องเลยทีเดียวพี่น้อง ราคากลางข้าวประจำวันที่ 4 กรกฎาคมมื้อนี้ อยุธยามื้อนี้ 5,800 ถึง 6,200 บาท ก็ปรับลดลงร่วงต่อเนื่องพี่น้อง กำแพงเพชรมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาท ก็ปรับลดลงพี่น้อง พิจิตรมื้อนี้ราคาร่วงเหลือ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตันพี่น้อง นครสวรรค์มื้อนี้ 5,900 ถึง 6,300 บาท กะปรับลดลงพี่น้อง พิษณุโลกมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงคือกัน อุตรดิตถ์มื้อนี้ก็ปรับลดลงเหลือ 5,800 ถึง 6,200 บาท ส่วนราคานิ่งอยู่ก็คือกาญจนบุรีมื้อนี้ 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ส่วนสิงห์บุรีมื้อนี้ราคา 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน ราคาคงที่ ราชบุรี 5,600 ถึง 6,000 บาทต่อตัน เพชรบูรณ์มื้อนี้ 5,300 ถึง 5,700 บาทต่อตัน นครศรีธรรมราช 5,900 ถึง 6,300 บาทต่อตัน ราคาคงที่พี่น้อง มาต่อกันที่ราคากลางข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวนาปี ความชื้นบ่เกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ข้าวแห้งพี่น้อง มื้อนี้อุดรธานีปรับลดลงเหลือ 15,000 ถึง 15,700 บาทต่อตัน บุรีรัมย์ราคาคงที่ 15,900 ถึง 16,300 บาทต่อตัน นครราชสีมามื้อนี้ราคาคงที่ 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน ร้อยเอ็ดมื้อนี้ 15,800 ถึง 16,300 บาทต่อตัน ขอนแก่นมื้อนี้ 15,700 ถึง 16,200 บาทต่อตัน กะราคานิ่งคงที่ ยโสธรมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน กะคงที่พี่น้อง อุบลราชธานี 16,000 ถึง 16,500 บาทต่อตัน กะราคาคงที่ ศรีสะเกษมื้อนี้ 16,000 ถึง 17,000 บาทต่อตัน สุรินทร์มื้อนี้ราคาคงที่ 16,000 ถึง 16,500 บาท นี่เป็นราคากลางข้าวเปลือกเจ้าหอมมะลิข้าวนาปี ปี 67/68 ข้าวแห้งความชื้นเกิน 15 เปอร์เซ็นต์ ส่วนราคากลางข้าวเหนียว กข 6 พี่น้อง มื้อนี้ขอนแก่นปรับลดลงเหลือ 11,000 ถึง 11,400 บาท อุดรธานี 11,000 ถึง 11,600 บาทต่อตัน ก็ปรับลดลงพี่น้อง แนวโน้มมื้อนี้ราคา สถานการณ์ราคาร่วงต่อเนื่องพี่น้อง โอ้ย ตกมาปีนี้ราคาข้าวเป็นจั่งใดพี่น้อง คือดิ่ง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 เกือบทุกมื้อเลยพี่น้อง บ้า ว่านำบ่เป็น เป็นตามกลไกหรือจั่งใดพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวนาสู่ผู้สู่คน ส่วนราคามันช่วงนี้กะถือว่าแนวโน้มที่เป็นในทิศทางที่ดีพี่น้อง กะปรับขึ้นมื้อละ 5 สตางค์ วัดแป้ง 30 เปอร์เซ็นต์ กะราคาอยู่ประมาณ 2 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัม วัดแป้ง 25 เปอร์เซ็นต์ กะ 2 บาท 20 ตังค์ต่อกิโลกรัม ส่วนวัดแป้ง 15 เปอร์เซ็นต์ลงไปเพิ่นซื้อเป็นราคามันรวมที่บาท 70 ตังค์ต่อกิโลกรัม พ่อหน่อยก็เป็นกำลังใจพี่น้องเกษตรกร บ่ว่าจะเป็นชาวไร่มันหรือชาวนาสู่ผู้สู่คน สู้ๆ ไปนำกัน กะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมคลิปสุขภาพร่างกายแข็งแรง บ่เจ็บบ่จน ร่ำรวยเงินทองกันสู่ผู้สู่คน สู้ๆ ไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ